นกน้อยกับลมพัด ในทุ่งกว้างที่เงียบสงบ มีนกน้อยตัวเล็กชื่อว่าฟ้าใส ฟ้าใสเป็นนกที่มีเสียงร้องหวานไพเราะ เสียงของเธอทำให้ดอกไม้และแมลงรอบตัวรู้สึกสดชื่นทุกวัน แต่วันหนึ่ง ฟ้าใสเริ่มหนักใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในใจของเธอมีความเศร้าและความกลัวที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ง่ายๆ เสียงร้องของเธอกลายเป็นเสียงคร่ำครวญแผ่วเบา เต็มไปด้วยความเหงาและความเจ็บปวด เสียงร้องนั้นดังก้องไปทั่วทุ่งกว้าง ลมพัดที่แข็งแรงและรวดเร็วกำลังผ่านมาพอดี เขาได้ยินเสียงร้องที่ผิดปกติของฟ้าใส เขารีบบินเข้ามาหาและพูดขึ้นว่า ฟ้าใส เธอกำลังลำบากอยู่ใช่ไหม ฉันจะช่วยพาเธอไปยังที่ปลอดภัย ที่เงียบสงบกว่าเดิม ลมพัดโถมตัว พัดแรงพาฟ้าใสไปยังต้นไม้ใหญ่ใกล้เคียงทันที แต่เมื่อฟ้าใสถูกพัดไป เธอกลับรู้สึกตกใจและสับสน หัวใจของเธอเต้นแรง และเสียงร้องเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันแค่อยากให้ใครสักคนอยู่กับฉันตอนนี้ ฟ้าใสพูดในใจ ลมพัดสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของฟ้าใส เขาหยุดพัดและถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ฟ้าใส บอกฉันที เธอต้องการอะไรจริงๆ ฉันอยากช่วยเธออย่างถูกต้อง ฟ้าใสถอนหายใจลึกๆ และตอบอย่างตรงไปตรงมา ฉันไม่ได้อยากถูกพัดไปไหน ฉันรู้สึกกลัวและสับสน ฉันแค่ต้องการใครสักคนที่ไม่รีบร้อน ไม่พยายามแก้ไขทันที ฉันแค่ต้องการคนที่อยู่ด้วย อยู่กับความรู้สึกของฉัน แล้วฟังฉันโดยไม่ตัดสินหรือรีบตอบ ลมพัดฟังคำพูดของฟ้าใสอย่างตั้งใจ เขาค่อยๆลดแรงพัดลง และหยุดนิ่งอยู่เคียงข้างฟ้าใสอย่างสงบ ปล่อยให้ฟ้าใสได้รู้สึกถึงความปลอดภัยจากการมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง ฟ้าใสค่อยๆเริ่มรู้สึกสงบ เสียงร้องของเธอกลับมาเป็นเสียงเพลงที่อ่อนหวาน และเต็มไปด้วยความหวังอีกครั้ง ขอบคุณที่ไม่รีบพัดไปไหน ขอบคุณที่รับฟังและอยู่กับฉันแบบนี้ ฟ้าใสกล่าวด้วยใจจริง เมื่อใครสักคนแสดงความทุกข์หรือส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ สิ่งที่เขาต้องการอาจไม่ใช่การแก้ไขหรือคำแนะนำแบบทันทีทันใด การเห็นเจตนาแท้จริง คือการตั้งใจฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง ไม่ตัดสิน และไม่รีบเร่ง การช่วยเหลือที่ดีที่สุด คือการตอบสนองจากความเข้าใจ และความเคารพในความรู้สึกของเขา บางครั้งแค่การอยู่กับเขาในความรู้สึกนั้น ก็เป็นการช่วยที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด การพยายามแก้ไขอย่างรวดเร็วโดยไม่ฟังอาจทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวหรือถูกบังคับ การให้พื้นที่ปลอดภัยด้วยใจที่สงบ คือของขวัญที่มีค่าที่สุดที่เราสามารถมอบให้กันได้